สวัสดีค่ะ มาพบกับไอเดียใน Dreamychannel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ลมแรงมากๆเลย แล้วเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด ก๊อกน้ำค่ะ ก๊อกน้ำอันนี้นะคะ ปกติใช้ได้ตอนนี้ใช้ไม่ได้แล้ว แล้วก็ น้ำพุ่งค่ะ น้ำพุ่ง แบบโหไม่รู้จะทำยังไงเลย อันดับแรก ถ้าเกิดเจอเหตุการณ์แบบว่า ก๊อกน้ำแตกนะคะ ถ้าสามารถที่จะ ทำได้นะคะ อันดับแรกก็คือ ไป ปิดวาล์วน้ำก่อนนะคะ เมื่อปิดวาล์วน้ำแล้ว วิธีต่อไป อันนี้คือ ได้วิธีมาจากน้องชายนะคะ อันนี้คือซากก๊อกน้ำที่แตกนะคะ ก็คือท่อ นี่คือแตกแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะเหลือจุกแค่นี้ อันนี้คืออะไร อันนี้ก็คือ หลังจากที่เราปิดวาล์วแล้วนะคะ ก็เอาถุงพลาสติกนะคะ ถุงแกงอะค่ะ เอามาหลายๆถุงเลยนะคะ ครอบลงไปที่ ท่อที่แตกนะคะ ที่มีน้ำพุ่งขึ้นมาในตอนแรกนะคะ จากนั้นก็เอาหนังยางหลายๆเส้นเลยค่ะ รัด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  เห็นไหมคะ เห็นหนังยางไหมคะ หนังยางรัด รัดหลายๆเส้นเลยนะคะ ให้แน่นเลยนะคะ ให้ถุงพลาสติกนี่คือแบบ เป็นตัวที่แบบว่า ป้องกันไม่ให้น้ำ ที่รั่วน่ะพุ่งขึ้นมาได้นะคะ จากนั้นใช้เคเบิลไทนะคะ เคเบิลไทรัดอีกทีนึงนะคะ เพื่อให้แน่ใจ อันนี้เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะคะ ถ้าเกิดกรณีที่ ท่อน้ำ เกิดหักแตกแบบนี้นะคะ แต่มันยังมีส่วนที่ยื่นขึ้นมาจาก จุดที่เราสามารถที่จะเอาถุงครอบได้นะคะ มัดให้แน่นเลยนะคะ จากนั้นลองเปิดน้ำนะคะว่า ถุงที่เราครอบแล้วก็จุดที่เรารัดเนี่ยแน่นดีแล้วหรือยังนะคะ ถ้าไม่มีน้ำซึมออกมานะคะ ก็ใช้ได้นะคะ นี่คือวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะคะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เมื่อก๊อกน้ำของเรา แตกนะคะ แล้วก็มีส่วนที่สามารถที่จะ นำถุงพลาสติกคลุมแล้วก็รัดไว้ได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามคลิปนี้จนจบนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ เวลาที่มีกรณีฉุกเฉินแบบนี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วจะนำคลิปดีๆมานำเสนอให้ ติดตามกันอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย